ค่ะ เมื่อท่านนะคะมีอีเมลของ Google นะคะ คือได้สร้างบัญชีการใช้งานของ Google Doc แล้วนะคะ ในครั้งถัดไปเมื่อเข้าเว็บไซต์ Google เข้ามาแล้วนะคะ จะสังเกตเห็นว่าทางด้านขวามือนะคะ จะมีปุ่มเล็กๆสีเทานะคะ เป็นข้อความว่าลงชื่อเข้าสู่ระบบนะคะ แล้วก็คลิกที่ปุ่มนี้นะคะ ก็จะมาปรากฏหน้าการเข้าใช้งานบัญชีของ Google นะคะ พิมพ์อีเมลที่ท่านได้สมัครไปแล้วนะคะ พร้อมทั้งรหัสผ่าน แล้วกดที่ปุ่มลงชื่อเข้าใช้งานค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นการแจ้งเฉพาะในการเข้าครั้งแรกเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณนะคะลืม user หรือรหัสผ่านเนี่ยสามารถกู้คืนได้สองทางนะคะ ก็คือ หนึ่ง ทางหมายเลขโทรศัพท์มือถือนะคะ ระบบจะให้เรากรอกหมายเลขโทรศัพท์มือถือเข้าไว้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราลืมรหัสผ่านเข้าระบบนะคะ และมีการร้องขอระบบจะทำการส่งรหัสผ่านมายังมือถือนะคะ เบอร์มือถือที่เราได้แจ้งเอาไว้นะคะ หรือที่อยู่อีเมลสำหรับกู้คืนรหัสผ่านนะคะ หากลืมรหัสผ่านนะคะ จะแจ้งเมลที่สามารถ recheck recheck password นะคะได้ค่ะเลือกสักหนึ่งทางนะคะ แล้วกดบันทึกและดำเนินการต่อ นี่นะคะก็คือเราได้เข้าสู่ระบบนะคะของ Google เอกสารหรือ Google Doc แล้ว ทราบได้อย่างไรคะว่าเราได้เข้าสู่ระบบแล้วนะคะ ทางด้านบนหลังจากที่เราพิมพ์ google dot com นะคะ แล้วก็ขวามือนะคะบนหน้าจอก็จะแสดงชื่ออีเมลของท่านนะคะ ที่ได้ลงทะเบียนเข้าใช้งานแล้ว